หงส์ของมาเฟีย EP 13 เห็นแก่เอาเว้ย ฉันจะไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของพวกนายก็ได้ แต่ถ้าวันไหนที่ฉันรู้ว่านายทำให้น้องของฉันเจ็บ ไม่ว่าจะเป็นร่างกายหรือความรู้สึก ฉันไม่ปล่อยนายไว้แน่ แอนดิสันโลแวน แอนดิสันไม่ได้ตอบกลับอะไรคำพูดที่เหมือนกับอนุญาตและข่มขู่ในเวลาเดียวกันของจินเฟยหง ก็อย่างที่เคยบอกไม่ว่าจะพี่ชายหรือพี่สาว หรือแม้แต่คนรอบตัวของจินเว่ยฟาน เขาไม่ได้สนใจอยู่แล้วว่าใครจะอนุญาตหรือใครจะกีดกัน เพราะคนเดียวที่เขาสนใจก็คือจินเว่ยฟาน แค่คนตัวเล็ก ตอบรับเขาเพียงเท่านั้น คนอื่นก็ไม่มีความหมายอะไร ไปหลานว่าเราเริ่มลงมือทานอาหารกันเถอะนะคะ เดี๋ยวเย็นจะไม่อร่อย เมื่อเห็นบรรยากาศเริ่มจะมาคุขึ้น หญิงสาวเพียงหนึ่งเดียวภายในโต๊ะอาหารอย่างไปหลาน ก็เริ่มเบี่ยงเบนประเด็นการพูดคุยของมาเฟียหนุ่มทั้งสองคน ให้กลับมาสนใจอาหารบนโต๊ะ ที่เหล่าแม่บ้านเริ่มจะนำมาเสิร์ฟ การร่วมโต๊ะอาหารของแขกคนสำคัญและพี่น้องตระกูลจิน ดูจะเป็นไปอย่างราบรื่น แม้บางครั้ง คนเป็นประมุขของบ้านอย่างจินเฟยหง มักจะเอ่ยขัด เวลามาเฟียหนุ่มจากอิตาลีหันไปพูดคุยกับน้องชายของตน ด้วยแววตาแพรวพราวอย่างไม่คิดปิดบังความรู้สึกของตัวเองก็ตาม แต่ก็ถือได้ว่าบรรยากาศในโต๊ะอาหารนั้นผ่อนคลายลงจากช่วงแรกมาก ภายหลังจากการร่วมโต๊ะอาหารสิ้นสุดลง จินเว่ยฟานก็ได้พาแอนดิสันมาเดินเล่นที่สวนหลังบ้านเพื่อดื่มชากัน ความจริงแม้บ้านของเราจะนิยมดื่มชา แต่ว่าคุณไม่จำเป็นต้องดื่มตามก็ได้นะ แอนดิสันวางแก้วชาในมือลง ก่อนเงยหน้าคมสันหล่อเหลาของตน ขึ้นมองคนตัวเล็ก ที่ยังคงนั่งอยู่ฝั่งตรงข้ามกัน พลางขยับยิ้มมุมปากให้บางๆ ไม่เป็นไร ผมเข้าหาคุณ ผมก็ควรจะเรียนรู้สิ่งที่คุณชอบ แล้วอีกอย่าง ชานี่ก็รสชาติไม่เลว คุณนี่มันจริงๆเลยนะ คนตัวเล็กเอ่ยพูดพึมพำ ทั้งก้มหน้าลง ยกแก้วชาของตนขึ้นจิบ และท่าทางแบบนั้นก็ทำเอามาเฟียหนุ่ม ผู้ที่ตกหลุมรักคนตัวเล็กอยู่แล้ว ยิ่งตกหลุมรักคนตัวเล็กหนักยิ่งขึ้นกว่าเดิม จนอดไม่ได้ที่จะเอื้อมมือไปกุมมือเรียวของอีกฝ่าย คุณจะบอกว่าผมตื้อเก่งใช่ไหมล่ะ คุณแอนดิสัน ปล่อย เดี๋ยวคนมาเห็น จินเว่ยฟานพยายามดึงมือกลับทั้งหลบสายตาแพรวพราวของคนอายุมากกว่าที่จ้องมองเขาเหมือนจะกลืนกินเข้าไปทั้งตัวแบบนั้น ถ้าผมจำไม่ผิด ตอนที่พวกเราเดินออกมา คุณสั่งทุกคนว่าต้องการความเป็นส่วนตัวไม่ใช่หรอ นอกจากจะไม่ปล่อยมือเรียวเล็กของคนอ่อนวัยกว่าแล้วแอนดิสันยังถือวิสาสะยกมืออีกข้างของตนขึ้นกอบกุมมือของคนตัวเล็กไว้ คุณแอนดิสันครับ ในเวลานี้จินเว่ยฟานรู้สึกเหมือนไม่เป็นตัวของตัวเองยังไงไม่รู้ทั้งที่ความจริงเขาสามารถดึงมือของเขาออกจากการเกาะกุมของมือหนาแก่งได้โดยไม่ต้องลังเลหรือเกรงใจแต่ไม่รู้ทำไม แม้สมองจะสั่งให้เขาดึงมือของตนกลับเดี๋ยวนี้แต่ร่างกายมันก็ไม่ยอมทำตามซะงั้น พระจันทร์สวยดีนะ อะเอ๋ จากความรู้สึกเขินอายและทำตัวไม่ถูกตอนนี้จินเว่ยฟานต้องเปลี่ยนอารมณ์เป็นงงงันแทนเมื่อจู่ๆมาเฟียหนุ่มก็เปลี่ยนประเด็นพูด อย่างที่เขาไม่ทันตั้งตัว ก่อนเงยหน้าของตนขึ้นไปมองยังท้องฟ้าที่เห็นดวงจันทร์เพียงลางๆเท่านั้น เป็นประโยค ที่ผมจำมาจากหนัง ที่เพิ่งดูมาน่ะ เป็นไง พอใช้ได้ไหม ในการเริ่มต้นจีบคุณ จินเว่ยฟานถึงขั้นร้องอ่อนในใจและหลุดหัวเราะออกมาไม่คิดว่ามาเฟียผู้ยิ่งใหญ่จากอิตาลี ที่เพียงแค่กระดิกนิ้วไม่ว่าสาวสวยหรือหนุ่มน้อยน่ารักก็พร้อมจะเข้าไปปฏิบัติถึงเตียงกับเลือกวิธีจีบเขาจากหนังรักโรแมนติกของจีน ให้ตายเถอะเป็นมาเฟียประเภทไหนของเขากันเนี่ย <laughs> คุณนี่เป็นคนที่ผมเดาทางไม่ถูกจริงๆเลยนะ ผมไม่ใช่คน ที่เดายากขนาดนั้นหรอกยิ่งกับคุณ ผมยิ่งแสดงออกชัดเจนขนาดนี้แทบไม่ต้องเดาเลยว่าไหม สิ้นสุดคำพูดมาเฟียหนุ่มก็ก้มหน้าลงไปกดจูบบนหลังมือของคนตัวเล็ก พลางซ้อนตาขึ้นไปมองร่างเล็กที่กำลังเบิกในตาโพงตัวแข็งทื่อทำอะไรไม่ถูก ซึ่งปฏิกิริยาแบบนั้น ก็ไม่เหนือไปจากความคาดหมายของแอนดิสัน ที่คิดไว้เพราะสำหรับคน ที่ไม่เคยให้ใครแตะต้องตัวอย่างจินเว่ยฟาน ย่อมแสดงท่าทางตกใจและทำตัวไม่ถูกแบบนี้อยู่แล้ว แน่นอนว่าภายหลังจากที่คนตัวเล็กหายตกใจ ฝ่ามือเรียวนั่นก็คงสาดเข้ามาที่ใบหน้าของเขาอย่างไม่ต้องสงสัย แต่ทว่าดูเหมือนเขาจะคิดผิด เพราะนอกจากจินเว่ยฟานจะไม่ตบหน้าของเขาแล้ว อีกฝ่ายกลับหันหน้าไปอีกทางเพื่อหลบสายตาของเขา แถมใบหูเล็กนั่นก็แดงระเรื่อขึ้นด้วยความเขินอาย น่ารัก โคตรน่ารัก แอนดิสันพางนึกในใจ ปล่อยมือผมได้แล้ว คราวนี้แอนดิสันยอมทำตามความต้องการของคนตัวเล็กตรงหน้า อย่างไม่มีท่าทางเจ้าเล่ห์อะไรอีก ไม่ตบหน้าผมจริงเหรอ อะเอ๋ ผมจะตบหน้าคุณทำไม การถามกลับมาแบบงงงันของคนตัวเล็กทำเอาแอนดิสันถึงขั้นขมวดคิ้วชนกัน เดี๋ยวนะ นี่เขามองจินเว่ยฟานผิดไปเหรอ พอยิ่งได้รู้จัก เขายิ่งเหมือนได้เห็นอีกด้านของคนตัวเล็กที่แตกต่างไปจากรูปลักษณ์ภายนอก หรือบางทีที่อีกฝ่ายผลักไสเขา อาจไม่ใช่เพราะอีกฝ่ายไม่ชอบ แต่เป็นเพราะเจ้าตัวไม่รู้จักวิธีว่าควรรับมือยังไง เวลาโดนคนเข้ามาจีบ คุณรู้ตัวไหม ว่าเมื่อกี้ ผมฉวยโอกาสคุณอยู่นะ ก็พอรู้อยู่หรอก แต่ว่า จะให้ผมตบหน้าคนที่ช่วยชีวิตของผมได้ยังไงกัน บางครั้งนะเว้ยฟาน คุณก็ดูเหมือนเด็กน้อย ที่ไร้เดียงสาจริงๆ จนไม่อยากจะเชื่อ ว่านี่คือประธานบริษัท อสังหาริมทรัพย์ยักษ์ใหญ่ นี่คุณกำลังดูถูกผมเหรอ ผมจะไปดูถูก คนที่ผมชอบได้ยังไง ที่พูดไปน่ะ เขาเรียกว่าเอ็นดู เด็กน้อย เพียงแค่สิ้นสุดคำพูดของมาเฟียหนุ่ม ใบหูเล็กของจินเว่ยฟานก็กลับมาแดงละเลื่ออีกครั้ง แถมภายในท้องยังรู้สึกปั่นป่วนแปลกๆ ความรู้สึกนี้มันคืออะไรกันนะ ดึกแล้ว ผมว่าคุณกลับโรงแรมคุณไปเถอะ <laughs> ไล่แขกแบบนี้ก็ได้ด้วยเหรอ แอนดิสันเอ่ยขึ้นอย่างขบขันให้กับท่าทางทำตัวไม่ถูกของคนตัวเล็กตรงหน้า มาถึงตอนนี้เขารู้แล้วล่ะ ว่าความรู้สึกที่มีให้จินเว่ยฟานนั้น มันคือความรักที่มาจากการตกหลุมรักคนคนหนึ่งอย่างไม่มีเหตุผลจริงๆ ไม่เหมือนกับตอนที่เขามีความรู้สึกพิเศษให้กับเด็กน้อยอลัน เพราะความรู้สึกตอนนั้นมันเกิดขึ้นหลังจากที่อลันช่วยชีวิตของเขา เขาเลยไม่มั่นใจว่านั่นคือความรักที่มาจากใจ หรือเป็นความรัก ที่อยากตอบแทนบุญคุณ และที่สำคัญไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกแบบไหน มันก็คงไม่มากพอที่จะทำให้เขา แย่งเด็กน้อยอลันมาจากอเล็กซานเดอร์ได้ ไม่เหมือนกับตอนนี้ เพราะสำหรับจินเว่ยฟานแล้ว อย่าว่าแต่แย่งมาจากใครเลย แม้จะต้องฆ่าทุกคนที่เข้ามาขัดขวางความรักของเขา เขา ก็จะทำอย่างไม่ลังเลใจ ที่จะเหนี่ยวไกปืน เจาะกระบาลคนพวกนั้นเลยล่ะ คุณจะคิดอย่างนั้นก็ได้ คราวนี้คนตัวเล็กทำท่าทางจริงจังขึ้น ก่อนลุกจากโต๊ะ แล้วเดินนำมาเฟียหนุ่มออกไป ซึ่งแอนดิสันเองก็ยอมทำตามแต่โดยดี อาเวย พี่ใหญ่ จินเว่ยฟานที่กำลังยืนมองรถยนต์ของแอนดิสันที่เคลื่อนตัวออกจากบ้านตนไป หันกลับมามองพี่ชายคนโตของตน ที่กำลังยืนกอดอกทำท่าขมวดคิ้วจ้องมองเขา แม้พี่จะพูดว่าไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยว เรื่องราวของเรากับมาเฟียนั่น แต่พี่ก็อยากจะเตือนเราไว้ จะตัดสินใจอะไร คิดให้ดีๆ คิดให้รอบคอบ เพราะถ้าหากวันใดที่เราเปิดใจยอมรับหมอนั่นเข้ามา นั่นหมายถึงเรา จะมีศัตรูเพิ่มขึ้นอีกเท่าตัว จากศัตรูธุรกิจของหมอนั่น ผมรู้อยู่แล้วนะพี่ใหญ่ไม่ต้องมาย้ำ จินเฟยหงถอนลมหายใจออกมาอย่างเหนื่อยใจ ก่อนวางมือทั้งสองข้างของตน ลงบนไหล่เล็กของคนเป็นน้อง ที่พี่พูด พี่ไม่ได้จี้จุดความกลัวในใจของเรา แต่พี่แค่จะบอกว่า ถึงเวลาที่เราควรเรียนรู้ศิลปะป้องกันตัว พอยังไง เราก็คงหนีจากวงการมาเฟียไม่ได้ ผมเคยบอกไปแล้วว่าผมไม่เรียน เลิกดื้อสักทีเอาเว้ย หรือว่าเราอยากจะเป็นเหมือนแม่ของเรา คำพูดจี้จุดในใจของคนเป็นพี่ทำเอามือเรียวเล็ก เผลอกำหมัดแน่น จนเส้นเลือดบนหลังมือปูดโปนขึ้น เป็นแบบแม่แล้วยังไง เป็นแบบแม่ผมแล้วมันไม่ดีตรงไหน คำตอบนั้นเรารู้อยู่แก่ใจ ไม่ใช่หรออาเวย จินเว่ยฟานตวัดตามองคนเป็นพี่อย่างเคืองโกรธ ก่อนหมุนตัวเดินขึ้นรถยนต์ของตนที่คนขับเปิดประตูรอรับอยู่ก่อนแล้ว เพื่อกลับไปยังคอนโดอย่างไม่มีคำล่ำลาให้กับคนเป็นพี่ชาย เด็กน้อย เมื่อไหร่จะโตสักที จินเฟยหงเอ่ยพูดอย่างเหนื่อยใจ พลางส่ายหัวเบาๆ และทอดมองสายตาตามรถยนต์คันหรูของน้องที่เคลื่อนตัวออกจากบ้านไป อาเว่ยกลับแล้วเหรอคะพี่ใหญ่ เป็นจินไปหลานที่เอ่ยถามขึ้นขณะเดินออกมา กลับไปแล้วล่ะ อ้าว ไหนพี่ใหญ่บอกว่าจะชวนให้น้องนอนค้างที่บ้านไงคะ เด็กดื้อและหัวรั้นแบบนั้น คิดว่าพี่จะทันได้เอ่ยปากชวนหรือไง พอได้ฟังคนเป็นพี่ตอบกลับมาแบบนั้น จินไปหลานก็ต้องถอนลมหายใจออกมา ก่อนเอ่ยพูดขึ้นอีกครั้ง พี่ใหญ่ไปพูดอะไรให้อาเหวยงอนอีกแล้วล่ะคะ ก็แค่บอกให้เรียนรู้ศิลปะป้องกันตัว พี่ใหญ่คะ พี่ใหญ่ก็รู้นี่ว่าน้องไม่ชอบและอาเหวยก็ยังเด็กนะคะ อายุ 25 และเป็นถึงประธานบริษัท เด็กหรอไป คนทั่วไปเขาแต่งงานมีลูกกันหมดแล้ว แต่เป็นเพราะทั้งเราและผู้ช่วยหลี่ต่างพากันประคบประหงมจนอาเหวยเสียคนเป็นเด็กเอาแต่ใจแบบนี้ ไปหลานรู้ค่ะ แต่รออาเหวยโตกว่านี้อีกหน่อยไม่ได้หรอคะ ยังไงพี่ใหญ่ก็มีบริการมากมาย คอยแอบคุ้มกันน้องอยู่แล้วไม่ใช่หรอ ฟังนะอาไป สถานการณ์ตอนนี้มันไม่ปกติ อย่าลืมว่าพี่กับอาเหวยเพิ่งรอดตายมาจากการลอบทำร้าย ซึ่งตอนนี้ยังไม่รู้ว่าคนที่อยู่เบื้องหลังนั้นมันคือใคร เพราะฉะนั้นตอนนี้เท่ากับว่าพวกเราอยู่ในที่สว่าง และพวกมันอยู่ในที่มืด การมีศิลปะป้องกันตัวติดตัวไว้ มันย่อมดีกว่ามีแค่บริการคอยคุ้มกันเพียงอย่างเดียว เหตุผลและคำอธิบายจากคนเป็นพี่ชายทำให้จินไปหลานรู้สึกผิดขึ้นมาที่ตัวเองคิดน้อยเกินไป ไปหลานขอโทษค่ะ ยังไงเดี๋ยวไปหลานจะเป็นคนพูดเกลี้ยกล่อมอาเหวยเองนะคะ จินเฟยหงพยักหน้ารับให้กับน้องสาวของตนก่อนเดินหมุนตัวเข้าบ้านไป